ปัจจุบันเราจะเห็นนะคะว่ามีปัญหานะคะที่เกิดจากการใช้สื่อและเทคโนโลยีนะคะ พอใช้แล้วเนี่ยนะคะมันเกิดปัญหาหรือผลกระทบอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับการเลือกใช้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็การระมัดระวังการใช้ที่ไม่ให้มากเกินไปนะคะ หรือใช้เพื่อเกิดประโยชน์ไม่ให้เกิดผลกระทบในด้านต่างๆ การจ้องสื่อเทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างเช่นแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนะคะ ในระยะเวลาที่นานก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตานะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็เรื่องของภาวะสมาธินะคะ ความสามารถในการจดจ่อนะคะ ก็อาจจะสั้นลงไปด้วย เนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยก็เป็นการทำงานที่ต่อเนื่องนะคะ มีการจอนี่ก็กระพริบตลอดเวลา มากไปกว่านั้นนะคะ ก็เป็นผลกระทบทางด้านของสติปัญญานะคะ ก็คือการใช้วิจารณญาณนั่นแหละนะคะ ความสามารถในการใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์นะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญในปัจจุบัน อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่เราพบมากนะคะ ก็คือในเรื่องของความสามารถในการยับยั้งอารมณ์นะคะ หรือควบคุมจิตใจตนเองเมื่อไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่าสื่อเทคโนโลยีสามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อเด็กนะคะได้รับการตอบสนองความต้องการแบบนี้โดยเร็วโดยง่ายนะคะ การที่จะยับยั้งนะคะ หรือมีสมาธิก็ลดน้อยถอยลงนะคะ รวมไปถึงปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนะคะ ที่เขาใช้เวลากับสื่อเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะก็จะลดทอนความสามารถในการรับรู้เข้าใจอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ หรือการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมค่ะ
เมื่อประเมินพัฒนาการเนี่ยเด็กจะมีปัญหาล่าช้า เรื่องของภาษา บางคนเนี่ยฟังเข้าใจแต่พูดไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ แต่สามารถที่จะทำตอบโจทย์นั่นนี่นู่นได้หมด แต่ว่าเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ สมาธิก็จดจ่อก็น้อย ผู้ปกครองจะรู้อีกทีก็คือมาหาครูจุลีตอนน้องอายุสองขวบ บางคนมาสองขวบนะคะ บางคนก็มาสามขวบ ช้าสุดนี่คือสี่ขวบเลย ที่ไม่พูดแล้วว่าไม่มีภาษา ก็เลยถามว่าวันหนึ่งอ่ะน้องดูมีเดียกี่ชั่วโมง เขาบอกว่า ลองถามคือคือตียาวเลย เอาอย่างนี้ค่ะ ครูขอให้คุณหยุดมีเดียก่อน แล้วเปลี่ยนจากมีเดียคือเริ่มมาเรียนรู้แล้วก็เล่นไปกับลูกก่อน พอเล่นด้วยกันเริ่มกลิ้งลูกบอลเด็กก็เริ่มแบบสนุกที่จะจับบอลแล้วก็กลิ้งมาหาเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยเทคนิคแค่เนี้ยค่อยๆเริ่มต้นก่อน เขาเห็นโกรธพัฒนาการของลูกเขา คือเริ่มไม่กรีดร้อง เริ่มจับมือคนนั้นคนนี้มานั่งเล่นด้วย เริ่มไปเรียก เรียกใช้เสียงเรียก เพราะฉะนั้นน่ะภาษาสำคัญคือคนกับคนเท่านั้นที่จะคุยกัน คนกับคนเท่านั้นที่จะสื่อสาร แล้วการสื่อสารมันจะต้องสองช่องทาง หมายความว่า มันจะต้องมีคนรับและคนพูดโต้ตอบไม่ว่าจะเป็นภาษากายหรือภาษาพูดถ้าเด็กที่อยู่กับมีเดียตลอดเวลาเขาไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาดูสายตาใครเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีการออกเสียงหรือออกรูปปากเปล่งเสียงเนี่ยมันออกยังไงระยะเวลาของการมีเดียสำหรับเด็กเจนอัลฟาเนี่ยไม่ต้องกลัวเขาได้อยู่แล้วเด็กวัยนี้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้เป็นธรรมชาติเท่านั้น
ด้วยองค์ประกอบของดนตรีอะค่ะ มีองค์ประกอบที่ค่อนข้างซับซ้อน มีทั้งทำนอง มีทั้งจังหวะ มีการร้องเสียงของคุณพ่อ เสียงของคุณแม่ และเสียงของเด็กไม่เหมือนกัน พอร้องพร้อมกันสามคนจะมีเสียงที่เปลี่ยนไป ยกตัวอย่างกิจกรรม ที่จะทำให้เด็กๆได้มีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆมากขึ้น ก็จะเป็นเรื่องของเพลงแมงมุม ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กของเขา คือเขาก็จะใช้นิ้วไต่เข้าหากันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้ฝึกอยู่กับตัวเองในการเคลื่อนไหวของนิ้ว การทำงานของสมอง คือถ้าทำอย่างเฉยๆอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึง เราก็เลยมีเนื้อร้อง มีเนื้อเพลง ทำให้เขารู้สึกสนุกสนานมากขึ้น แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นนางเงือกน้อย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทำกับเพื่อนก็ได้กับผู้ปกครองก็ได้ค่ะ มีเสียงเพลง มีเสียงร้อง ระหว่างที่มันมีเสียงตบมือเนี่ยค่ะ ก็เป็นเหมือนการให้จังหวะไปด้วย สมองก็จะทำงานได้มากขึ้น แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ คือเราต้องรอจังหวะจากคุณพ่อคุณแม่ รอจังหวะจากเพื่อน ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เช่นอยู่บนรถ สามารถร้องเพลงไปก่อนด้วยกันได้ ถ้าตบแปะไม่ได้ ตบมือไปพร้อมกันได้ เสียงเพราะไม่เพราะไม่ใช่ปัญหาค่ะ ขอแค่เป็นเสียงคุณพ่อ เสียงคุณแม่ เวลาเล่นมองหน้าเขา อยู่กับเขา แล้วก็พาเขาเข้านอน เนี่ยค่ะ เป็นสื่อที่สำคัญที่สุดในการให้เขาได้เรียนรู้
การเล่านิทานนะคะก็จะส่งเสริมด้านภาษาฟังพูดอ่านเขียน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนนะคะ แต่ในพื้นฐานของเด็กปฐมวัยเนี่ยก็จะเริ่มแค่เรื่องการฟังก่อนค่ะ แล้วก็การพูดค่ะ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ แล้วบางครั้งนิทานสามารถเอามาสอนคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆได้ด้วยนะคะ เราต้องเลือกนิทานนะคะ เป็นหนังสือนิทานที่เป็นเล่มก็ได้ค่ะ เลือกเรื่องที่ใกล้ตัวลูก เช่นเรื่องสัตว์รถ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเปิดอ่านลองอ่านดูก่อน แล้วก็ลองค่อยๆเลียนเสียงตามตัวละครในนิทานนั้นๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะในระหว่างที่เล่าก็ชวนลูกพูดคุยถามตอบได้ด้วย แค่คุณพ่อเนี่ยค่ะ หรือคุณแม่วางมือจากโทรศัพท์สัก สามสิบ นาทีต่อวัน เราก็จะมีเวลาให้กับลูกของเรา สร้างสัมพันธ์อันดี มีความใกล้ชิดกันในครอบครัวพ่อแม่ลูกค่ะ ลูกก็จะได้รับความสุขเขาเรียกว่าเวลาคุณภาพค่ะ
เรามองว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะปิดกั้นเด็กจากเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เขาเข้าใจสามารถเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม เราไม่สามารถป้องกันให้เด็กห้ามใช้งดใช้ได้ อันนั้นไม่ใช่แนวคิดที่ถูกต้องนะคะ ให้ใช้ได้ แต่ใช้เมื่อถึงเวลาและใช้ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ถ้าต่ำกว่า สอง ปีควรงดใช้นะคะ แล้วก็พอ สอง ปีขึ้นไปนะคะ ไม่อยากให้เกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือ แม็กซิมัม สอง ชั่วโมง ในระยะเวลา หนึ่ง หรือ สอง ชั่วโมงนั้นควรแบ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ เช่น ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มีการเว้นระยะให้เด็กทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกัน แล้วก็กลับมาใช้ค่ะ ส่วนประเด็นของวินัยนะคะ ก็ยังคงจะต้องมี ก็ควรจะต้องใช้ควบคู่กันค่ะ